อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
ชีรูไร้ข้อแก้ตัวเกมพ่ายเยอรมัน โอลิเวีย ชีรูกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสเผยไม่มีข้อแก้ตัวในเกมพ่ายเยอรมันในนัดล่าสุด พวกเราไม่ต้องหาข้อแก้ตัวพวกเราเริ่มต้นได้แย่และถูกฝ่ายตรงข้ามเล่นงานพวกเรามีเวลาตอบโต้และเรื่องสำคัญคือว่าเราทำประตูไม่ได้เอง และแดนกลางของสนามพวกเขามองหานักเตะที่เล่นระหว่างแนวได้ดีและพวกเราเสียบอลมากเกินไป พวกเราพยายามเดินเกมในครึ่งแรกและมีโอกาสที่ดีจาก2จังหวะพวกเราทำเกมได้อันตรายแต่เมื่อทำประตูไม่ได้ก็ไม่มีผลอะไรพวกเราต้องยอมรับว่าพวกเขามีประสิทธิภาพมากกว่าพวกเราในวันนี้ มองในแง่ดีมันคงดีที่ทำผลงานแบบนี้เกมอุ่นเครื่องมากกว่าตอนไปเล่นยูโรกระนั้นส่วนตัวแล้วผมก็ยังอยากให้ทีมเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะอยู่ดี ออเรเลียง ชัวเมนี่กองกลางทีมชาติฝรั่งเศสยอมรับผิดหวังกับการปราชัยให้กับเยอรมัน พวกเราไม่ได้แสดงผลงานที่ดีที่สุดออกมาผมหงุดหงิดนิดหน่อยแต่พวกเราไม่อยากแพ้ เจ็บปวดที่แพ้ต่อหน้าแฟนบอลแต่พวกเราต้องใจเย็นๆพวกเราต้องฟื้นตัวและกลับมาให้ได้ ผมไม่ได้กังวลหรือนักข่าวกังวลหรือไงพวกเรามั่นใจในตัวเองพวกเราจะกลับไปดูว่าส่วนไหนผิดพลาดสิ่งที่พวกเราทราบคือก็คงแย่แน่หากทำผลงานแบบนี้อีกครั้งในศึกยูโรพวกเราต้องพิจารณาในส่วนนั้น อองตวน กรีซมันน์เป็นนักเตะที่สุดยอดพวกเราคิดถึงเขานักเตะแบบเขาหาตัวแทนไม่ง่ายเขาเชื่อมเกมต่อทุกพื้นที่ในสนาม เบนจามิน ปาวากองหลังทีมชาติฝรั่งเศสยอมรับว่าทีมเล่นได้ไม่ดีเท่าไหร่ในนัดล่าสุดหวังแก้มือในเกมปะทะชิลี พวกเรามีเกมที่ไม่เดียวซะเลยมันเป็นเรื่องเตือนใจที่ดีสำหรับอนาคตโชคดีเป็นแค่เกมอุ่นเครื่องพวกเราจะพยายามเต็มที่เพื่อชนะในเกมเจอชิลี มันเกิดขึ้นเร็วมากพวกเราไม่ทันระวังกันเลยสิ่งนี้คือเรื่องที่พวกเราต้องพัฒนาให้ดีพวกเราทุกคนประหลาดใจผมต้องกลับไปดูจังหวะนี้อีกครั้ง พวกเรายังไม่ได้คุยอะไรกันแต่พวกเรารู้ว่าเล่นได้ไม่ดีพอสิ่งเหล่านี้ก็ได้เกิดขึ้นพวกเราจะกลับมามุ่งมั่นโดยเร็วและจะลงเล่นอีกครั้งในอีกไม่กี่วันต่อจากนี้ มันคือฟุตบอลพวกเราไม่ได้ลงเล่นไปตามหน้าที่พวกเราอยากเอาชนะและเล่นให้ดีเพราะว่าบางครั้งก็เกิดอะไรแบบนี้ขึ้นมา